ซื้อยังสาว
อยากกินน้ำเต้าหู้
จะกินน้ำเต้าหู้
คือมีแต่ไก่ทอด
อ๋อคือมีแต่ไก่ทอดคือมีแต่หู
ก็นั่นแหละ
อ๋อเต้าหู้ขายยามมื้อแลงติ
อ๋อ two in one เหรอตอนเช้าไข่ไก่ทอดตอนกลางคืนตอนแรงไข่อันนี้เหรอ
อ๋อ เอ้า
ไม่แล้วหนูจะได้กินไหม
ปกติไปร้านเต้าหู้ไง เอ้าไม่มีจริงเหรอ เอ้า บางรายยามมื้อเช้าขายอันไก่ทอดติ ยามมื้อแลงค่อยขายเต้าหู้ติ โอเค
ไม่ได้กิน
รู้เรื่อง ไม่ได้กินหรอกจ้า
โอ้
กินน้ำพรรถ
เหมือนแบบ เหมือนจะเป็นหวัดลงคอ
ตอนนี้เราอยู่ตลาด นาเชือกนะครับ ตลาดนาเชือกไปซื้อกับข้าวนะครับพี่น้อง
อยากกินอะไร
เราโอ้ยนกกระเดยเนาะ
อยากได้อะไรคะ
ซื้อข้าวซื้อกับข้าวซื้อผลไม้ไปให้ยายแต๋ว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันได้ครับ
ตลาดนาเซียก
ตลาดนาเสียก ไป พ่อกันหน่อยเนาะ พ่อกับว่าทักทายกันอยู่กลางถนนเนาะ โอ้ย มานายเถอะเนาะ พ่อก็เลย ใช่มันยืนคักยืนแน่
ไม่ได้พ่อกันโดนนะ
กระลบให้พ้นไปซื้อกะเพราแล้วเนาะ
กินไหมปลาดุกปลาดุกพี่อะ
ฮะ
กินปลาดุกปะ
ฮะ
อุ้ยปลาทู
<laughs> ว่ามันจมตะเจียมบอลเลย
อะไรนะ
จมเบิดที่บางคน
ปลาทูไหม
ฮะเอาปลาทูไปทอด
ปลาทูปะว่าต้องมีคนกินแน่ๆ
เอา ไปทอด ซื้อไปให้ยายด้วยก็ได้
เอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ
อันนี้3 แพ็ค 100 บาท แต่ตัวมันไข่ เดี๋ยวจะไปปิ้งห่อใบตองปิ้ง